เอามานี่ฉันจะเอาชุดนี้
ไอ้ คุณอะไรของคุณเนี่ย นี่ฉันมาเลือกชุดนี้ก่อนนะ
เอามานี่ฉันบอกให้เอามา นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ยชุดขาดหมดแล้ว
คุณผู้หญิงคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ฉันเนี่ยกำลังเลือกซื้อชุดนี้อยู่แต่ผู้หญิงคนนี้มาดึงไปจากมือฉันแล้วก็ทำชุดขาด
ฮะ ฉันเนี่ยนะทำขาด
คุณคะ คุณต้องจ่ายเงินค่าเดรสชุดนี้ค่ะ
แต่ฉันไม่ได้เป็นคนทำมันพังนะคะ
คุณฟังนะ คุณจะจ่ายเงินดีๆ หรือว่าจะให้ฉันโทรเรียกตำรวจคะ
นี่คุณ ไอชุดนั่นน่ะ เราสองคนเป็นคนทำพัง ดังนั้น เราต้องช่วยกันออกคนละครึ่ง
เธอไม่ต้องมาพูดเลย อันนั้นมันเป็นปัญหาของเธอ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะชุดแบบนั้นน่ะผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่กันแล้วอย่า
ผู้หญิงนั่นเหรอ อ้าวมาแล้วเหรอ
อุ้ย ครอบครัวเธอน่ารักดีเนาะ ไม่อยากรู้อ่ะ มีญาติเป็นพวกค้ายาด้วยเหรอ ฉันไปดีกว่าไม่อยากเสียเวลากับพวกคนจน
แพท เธอจะปล่อยมันไปอย่างเงี้ยเหรอ?
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย หลบไปให้ฉันไปก่อน โอ้ย นี่อะไรอ่ะ ขึ้นมารถฉันได้ไงเนี่ยฮะ ลงไปเดี๋ยวนี้เลย บอกให้ลงไปไง นี่มันรถฉันนะ ไม่ได้ยินหรือไง เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มานี่ เงียบไว้หุบปากไง เฮ้ย เอาตัวไป ได้ ลงมา
โอ้ยโอ้ย
ลงมา
ฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อยโอ้ยโอ้ย
เอาไป
บอกให้ปล่อยไงนายทำบ้าอะไรเนี่ย
อยู่นิ่งๆสิวะ
โอ้ยบอกให้ปล่อยโอ้ยโอ้ยนี่พวกนายทำอะไรเนี่ยทำบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ปล่อย
มัดดีๆนะเว้ย
โอ้ย โอ้ย
หุบปาก เรียบร้อย
ไม่นะนี่พวกแกปล่อยฉันเถอะแกจะพาฉันมาทำอะไรเนี่ยจะพาฉันไปไหนเนี่ยปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง ปล่อยโอ้ยโอ้ยแกพาฉันไปไหนเนี่ย
ช่วยอยู่นิ่งๆก่อนนะ
โอ้ยฉันบอกให้ปล่อยไง อยากได้เงินใช่ไหมเอาไปให้หมดเลยฉันมีเงินนะฉันมีเงินนะปล่อยปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง
ฉันบอกให้หุบปากไง
พวกเราไม่ต้องการเงินสกปรกสกปรกของเธอหรอกนะ เพราะงั้นเธอหุบปากได้แล้วรำคาญ
โอ้ยปล่อยฉันเถอะนะ
เข้าใจไหมฮะ
เงียบเถอะนะ
ขอร้องได้ปล่อยจะทำอะไรฉันเลยนะปล่อยฉันเถอะนะนะนะ
เงียบ
โอ๊ย
มาลงมานี่ เร็วๆ
พาฉันไปไหนเนี่ยโอ๊ยปล่อยฉันเถอะ โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาฉันไปไหนเนี่ยบอกให้ปล่อยไง
มานี่ อยู่เฉยๆ
เดี๋ยว เฮ้ยพวกนายพวกนายจะพาฉันไปไหนเนี่ยปล่อยฉันเถอะนะนะขอร้อง
นี่คุณ เงียบเงียบ แล้วก็หุบปากด้วยนะไม่มีใครเขาทำอะไรคุณหรอก
ปล่อยฉันเถอะนะนะฉันขอร้องแหละได้โปรดเถอะนะ
เงียบไงบอกให้เงียบ
ขอร้องแหละปล่อยฉันไปเถอะนะนะ
Shut up
นะ
โอเค โอเค เดี๋ยวพวกพี่ไปจัดการเรื่องทั้งหมด เดี๋ยวเย็นนี่ฉันจัดการเอง โอเคนะ
โอเค ไปเว้ย
โอ๊ย นี่ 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 นี่พวกเธอจับฉันมาเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ เพราะอะไรเนี่ย
หุบปาก นี่ คุณอย่าทำให้เรื่องมันแย่ไปกว่านี้ได้ไหม ตามฉันมานี่
ปล่อยฉันเถอะนะ นะ
มานี่
โอ๊ย
นี่ เดินมานี่
โอ๊ย
มานี่
โอ๊ย พาฉันไปไหนเนี่ย
ตอนนี้ก็ให้มันกล้าๆเลยสิ ปกป้องตัวเองหน่อย นั่งลง ดีมาก
นี่ นี่มันที่ไหนเนี่ย เธอพาฉันมาขังไว้ที่นี่ทำไม อย่าบอกนะ ว่าเป็นเพราะชุดเดรสชุดนั้นน่ะ
ใช่ เป็นเพราะชุดเดรสชุดเดียวนั่นแหละ และสิ่งที่สำคัญที่เธอควรทำตอนนี้ก็คือ หุบปากแล้วก็นั่งเงียบๆอยู่ในห้องน้ำนี่แหละ อย่าออกไปไหนเข้าใจไหม เข้าใจไหม
อืม
ดีมาก เอามานี่ แล้วกระเป๋าเธอเนี่ย ฉันจะเอาไปด้วยแล้วนะ แล้วก็อย่าส่งเสียงดังออกมาเชียวล่ะ
เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดีวะ เฮ้ย ค้อน เอาค้อนนี่เหรอวะ หนึ่งสอง
อ้าว นี่เธอเป็นใคร ออกมานี่สิ ออกมาเถอะ ไป รีบไปเถอะนี่ก็สายแล้ว ไปกันเถอะจ้า ไปเถอะ
ได้ไหม ได้ โอเคอะได้นะ สวย
อ้าวแม่จ๋า
อืม
แม่มาทำอะไรตรงนี้จ๊ะแม่น่าจะรออยู่ในห้องก่อนนะ
โอ้เค้กดีจังดีจังดีจัง
แล้วเธอออกมาทำไมเนี่ยฉันบอกให้รอในห้องน้ำไม่ใช่เหรอฮะ
ก็แม่เธออะเป็นคนพาฉันออกมา
คราวนี้เธอรู้แล้วใช่ไหม ว่าเธอทำอะไรแย่ๆกับฉันไว้ เธอทำลายของขวัญที่ฉันจะไปซื้อมาให้แม่ เป็นเพราะเธอ แม่ฉันถึงไม่มีของขวัญในวันนี้
เพราะแบบนี้ใช่ไหมอะเธอถึงอยากได้ชุดนั้นน่ะ
เธอนี่ก็รู้ตัวช้าไปเนาะ ว่าไหม แต่ช่างมันเถอะเธอไม่ต้องห่วงหรอก อ่ะ นี่กระเป๋าของเธอ แล้วเธอก็ไปได้แล้ว
แม่ เค้กนี้อร่อยมากเลยนะครับ
ดีจ้า
ถ้างั้น เรามาเป่าเทียนแล้วก็ร้องเพลงวันเกิดให้แม่ดีเลยไหมคะ
อืมแจ่มเลย มา
ดีจ้า อ้าว
พี่จุดเลยนะ
แล้วเพื่อนลูกล่ะ
อ๋อ พอดีว่าเพื่อนหนูเขารีบกลับไปแล้วนะคะแม่
งั้นเดี๋ยวพี่ว่าจุดเทียนเลยดีกว่า
เออขออนุญาตนะคะ พวกคุณลืมของขวัญที่ซื้อให้แม่ไว้บนรถฉันนะคะ นี่ค่ะของขวัญคุณค่ะ
โอ้
เออถ้าอย่างนั้น ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ เดี๋ยวก่อนสิคะ เอ่อ อยู่ร้องเพลงอวยพรวันเกิดแล้วก็ เป่าเค้กให้แม่ฉันด้วยกันก่อนสิคะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ อืม
งั้น พี่จุดเลยนะ
<laughs>
โอเค มา เรามาร่วมร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้แม่กันดีกว่า Happy birthday to you Happy birthday to you เออเออ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ เออ Happy birthday to you เออเออ
เสร็จฉัน
คุณผู้ชายคะ นี่เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ทำไมตำรวจถึงมาที่บ้านเรา
สร้อยทองของฉันเนี่ยหายไป ฉันสงสัยว่าในบ้านหลังเนี่ย มันจะมีขโมย
อะไรนะคะ ขโมย ตายจริง
ในบ้านหลังเนี้ย มีแค่ฉัน พ่อ แล้วก็เธอ ฉันสงสัยว่าเธอเป็นคนเอาทองไป
คุณผู้ชายคะ จะมาปรับปรำฉันโดยไม่มีหลักฐานไม่ได้นะคะ ฉันไม่ได้เอาไปค่ะ
ถ้าเธอไม่ได้เอาไป แล้วใครมันจะเอาไป
ฉันจะทราบได้ยังไงล่ะคะคุณผู้ชาย โจรมันอาจจะย่องขึ้นมาตอนที่พวกเราหลับก็ได้นะคะ
เหลวไหล
ถ้าเธอบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะ ก็ขอให้ฉันค้นตัวหน่อย
อะไรนะคะ
เดี๋ยวฉันให้ตำรวจหญิงคนนี้เป็นคนค้นเธอเอง
ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ เชิญนะครับ
ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ไม่เจอ
ฉันบอกพวกคุณแล้วยังไงล่ะคะ ว่าฉันไม่ได้เป็นคนเอาไป
ได้ได้ได้อืม
สวัสดีจ้ะเจ้ วันเนี้ยฉันเอาทองมาขาย
เอ้าไหนล่ะทองอ่ะ
นี่จ้ะเจ้ อืม
อืม ฉันขอตรวจดูก่อนนะ
จ้ะ
เนี่ย
อะไรเจ๊
เนี่ยมันทองปลอมทั้งหมดเลยนะฮะ
อะไรนะเจ๊ทองปลอม
ใช่ทองปลอมนี่แกเอาทองปลอมมาหลอกขายฉันใช่ไหมเนี่ยฮะ
เป็นแบบนี้ได้ไงวะ นึกว่าทองจริง
อุ้ย นี่ยังจะมาตอแหลอีกแบบเนี้ยต้องแจ้งตำรวจจับ
เจ๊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 ใจเย็นก่อนจ้ะ ฉันจะไปรู้ได้ไงว่าทองปลอมอ่ะเจ๊
เฮ้ยแกจะไม่รู้ได้ไงก็ในเมื่อแกเอามันมาขายฉันเนี่ย
ก็มันไม่ใช่ของฉันนี่
เอ้า ไม่ใช่ของแกแล้วนี่มันของใครฮะ เฮ้ย แกอย่าบอกนะ ว่าแก ขโมยเขามา อ๋ออ๋ออ๋อนี่แกเป็นขโมยนี่เองโธ่เอ้ยขโมยทองทั้งทีก็ขโมยของปลอมมาโอ้ยตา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 ยสมน้ำหน้า
โอ๊ย เจ๊ใจเย็นก่อนฉันไม่ได้ไปขโมยของใครมา เจ๊ เจ๊แจ้งตำรวจเลยนะนะเจ๊นะ ไปดีกว่า
ไม่ต้องแจ้งตำรวจหรอกครับ เพราะผมพาตำรวจมาด้วยแล้ว
คุณผู้ชาย
เสียใจด้วยนะ ที่เธอขโมยไม่สำเร็จ ที่ฉันยอมปล่อยเธอลอยนวลจนเอาทองมาขายเนี่ย เพราะฉันรู้ไงล่ะ ว่าทองนี่มันทองปลอม
นี่พวกคุณ
เธอไม่รู้สึกเอะใจหน่อยหรอ ว่าถ้าทองนี่มันเป็นทองจริง ทำไมเธอถึงขโมยได้ง่ายขนาดนั้น
แล้วพวกคุณล่ะเป็นบ้าอะไรกันถึงเอาทองปลอมเนี่ยมาหลอกฉัน
<laughs> ปกติบ้านของฉันนะนะ ชอบวางแผนทดสอบความซื่อสัตย์ของแม่บ้านเป็นประจำอยู่แล้ว นี่นับว่าโชคดีนะ ที่เธอเผยธาตุแท้ออกมาซะก่อน ก่อนที่จะทำงานไปนานกว่านี้ คุณตำรวจครับ จับตัวเธอไปเลยครับ ข้อหาเจตนาลักทรัพย์
ไม่อย่าจับฉันนะ อย่าจับฉันฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะคุณชายคุณชายคะ